กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ ใจกลางป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ มีชื่อว่า ป่าซื่อตรง สัตว์ทุกตัวในป่านี้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และยึดมั่นในกฎระเบียบของป่า ที่กลางป่ามีต้นมะม่วงวิเศษอยู่หนึ่งต้น ทุกๆ ปี ต้นมะม่วงนี้จะออกผลเพียง 100 ผลเท่านั้น มะม่วงแต่ละผลมีสีทองอร่าม ส่งกลิ่นหอมหวาน และใครก็ตามที่ได้กิน จะรู้สึกแข็งแรง และมีความสุขไปตลอดทั้งปี กฎของป่ามีอยู่ว่า สัตว์แต่ละตัวจะได้รับมะม่วงวิเศษคนละหนึ่งผลเท่านั้น โดยคุณลุงหมีใจดี ผู้เป็นเจ้าป่า จะเป็นผู้แจกจ่ายให้กับสัตว์ทุกตัวอย่างเท่าเทียมกัน สัตว์ทุกตัวต่างรอคอยวันนี้อย่างใจจดใจจ่อ พวกมันจะมาต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบ ตั้งแต่กระต่ายน้อยไปจนถึงช้างใหญ่ แต่ในปีนี้มีสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งชื่อว่า จอมโลภ มันคิดว่า ทำไมฉันต้องได้แค่ผลเดียวด้วยล่ะ ในเมื่อฉันฉลาดกว่าใคร ฉันควรจะได้มากกว่านี้สิ วันแจกมะม่วงมาถึง กระต่ายน้อยปุยฝ้ายมาต่อแถวเป็นตัวแรกๆ เมื่อถึงคิว คุณลุงหมีก็ยื่นมะม่วงสีทองให้หนึ่งผล ปุยฝ้ายโค้งขอบคุณอย่างนอบน้อม แล้วกลับบ้านไปกินอย่างมีความสุข เมื่อถึงคิวของจอมโลภ มันก็ได้รับมะม่วงไปหนึ่งผลเหมือนกับตัวอื่นๆ แต่แทนที่จะพอใจ มันกลับวิ่งแอบเข้าไปหลังพุ่มไม้ แล้วนำใบไม้และดินโคลนมาแปะตามตัว ปลอมตัวเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่เคยมีใครเห็น จากนั้นก็เดินกลับไปต่อแถวใหม่ คุณลุงหมีสายตาไม่ค่อยดี มองไม่ถนัดนัก เมื่อเห็นสัตว์หน้าตาแปลกๆ มาต่อแถว ก็คิดว่าเป็นสัตว์ที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ จึงยื่นมะม่วงวิเศษให้อีกหนึ่งผล จอมโลภดีใจมาก มันทำแบบเดิมซ้ำๆ ปลอมตัวเป็นสัตว์อื่นๆ อีกหลายครั้ง จนได้มะม่วงวิเศษไปกองโต มันแอบนำมะม่วงทั้งหมดกลับไปที่โพรงของมัน แล้วหัวเราะอย่างมีเลศนัย ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันนี่ฉลาดจริงๆ คราวนี้ฉันจะมีความสุขและแข็งแรงกว่าใครในป่าไปตลอดทั้งปีเลย จอมโลภเริ่มกินมะม่วงวิเศษผลแรกเข้าไปอย่างตะกละตะกลาม แต่เอ๊ะ รสชาติมันไม่เห็นหอมหวานเหมือนที่เคยกินเลย มันกลับเปรี้ยวจี๊ดและฝาดเฝื่อนปี๋ หู สงสัยผลนี้จะไม่ดี จอมโลภบ่นแล้วหยิบผลที่สองขึ้นมากิน ผลที่สองก็ยิ่งแย่ไปกว่าเดิม มันมีรสขมปี๋จนต้องรีบคายทิ้ง ไม่ว่าจอมโลภจะหยิบผลไหนขึ้นมากิน มะม่วงทุกลูกที่มันโกงมาก็มีรสชาติแย่ไปหมด ทันใดนั้น จอมโลภก็เริ่มปวดท้องอย่างรุนแรง ท้องของมันร้องโครกครากเสียงลั่นป่า เอ้ย ปวดท้องจังเลย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ในขณะเดียวกัน ที่ลานแจกมะม่วง คุณลุงหมีนับมะม่วงที่เหลือแล้ว พบว่ามันหายไปหลายผล สัตว์หลายตัวที่ต่อแถวอยู่ข้างหลัง ก็ไม่ได้รับมะม่วง ทุกตัวต่างส่งเสียงร้องไห้ด้วยความเสียใจ กระต่ายน้อยปุยฝ้ายได้ยินเสียงร้องโอดโอยของจอมโลภดังมาจากในโพรง จึงรีบไปบอกคุณลุงหมีและเพื่อนๆ ทุกตัวจึงตามไปดูที่โพรงของจอมโลภ ภาพที่ทุกคนเห็นคือ จอมโลภนอนกุมท้องร้องไห้อย่างน่าสงสาร ข้างตัวมีเปลือกมะม่วงกองอยู่เต็มไปหมด คุณลุงหมีใจดีถอนหายใจแล้วพูดขึ้นว่า จอมโลภเอ๋ย มะม่วงต้นนี้เป็นมะม่วงวิเศษแห่งป่าซื่อตรง มันจะมอบความสุขแก่ผู้ที่มีความซื่อสัตย์เท่านั้น เมื่อใดก็ตามที่มันตกไปอยู่ในมือของคนโลภและไม่ซื่อสัตย์ พลังวิเศษของมันก็จะหายไป กลายเป็นเพียงผลไม้ที่ไร้รสชาติ และนำมาซึ่งความทุกข์เท่านั้น จอมโลภได้ฟังดังนั้นก็ยิ่งละอายใจ มันมองไปเห็นเพื่อนๆ ที่ยืนร้องไห้เพราะไม่ได้รับมะม่วง ก็รู้สึกผิดอย่างสุดซึ้ง ข้าขอโทษ ข้าขอโทษทุกคน ข้ามันโลภมากเอง ข้ายอมรับผิดแล้ว แม้จะโกรธในตอนแรก แต่เมื่อเห็นจอมโลภสำนึกผิด สัตว์ทั้งหลายก็ให้อภัย คุณลุงหมีจึงบอกให้จอมโลภนำมะม่วงที่ยังไม่ได้กินไปขอโทษและคืนให้กับเพื่อนๆ ที่ยังไม่ได้รับ แม้ว่ามะม่วงเหล่านั้นจะไม่อร่อยเหมือนเดิมแล้ว แต่การที่จอมโลภยอมรับผิดและนำมาคืน ก็ทำให้สัตว์ทุกตัวรู้สึกดีขึ้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา จอมโลภก็เปลี่ยนนิสัย กลายเป็นสุนัขจิ้งจอกที่ซื่อสัตย์และรู้จักแบ่งปัน มันได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าว่า ความสุขที่ได้มาจากการโกงและเอาเปรียบผู้อื่นนั้น ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเลย ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการอยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียมและยุติธรรมต่างหาก และป่าซื่อตรงก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง สัตว์ทุกตัวต่างจดจำนิทานของจอมโลภและมะม่วงวิเศษไว้เป็นเครื่องเตือนใจตลอดไป ข้อคิดจากนิทาน ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญที่สุด การคดโกงและเอาเปรียบผู้อื่น สุดท้ายแล้วจะนำความทุกข์มาให้ตัวเอง ความสุขที่แท้จริง เกิดจากการอยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียมและยุติธรรม